สวัสดีนักเรียนชั้น ม สี่ ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับวิชาภาษาอังกฤษ ครูจะมาสอนเรื่องของการใช้คำว่า used to นะครับ used to ถ้าเราใช้ในภาษาอังกฤษนะครับ มันจะแปลว่าเคย หมายถึงว่าเราจะใช้ used to ในการกล่าวถึงสิ่งที่เคยทำในอดีต แต่ในปัจจุบันนั้นเราได้เลิกทำไปแล้วนะครับ เราไม่ทำแล้วนะครับ สังเกตดูว่ามันจะมี ed ตามท้ายนะครับ จากปกติ use เฉยๆ แบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างกัน โครงสร้างนะครับ ในประโยคบอกเล่าก็จะเป็นประธานตามด้วย used to และก็ verb ช่องที่ หนึ่ง ที่ไม่เติมอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็น s e s e d i n g เราจะไม่เติมนะครับ verb เข้ามาอย่างไรเป็นแบบนั้นต่อไปนะ ต่อไปประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธตรงนี้ เราจะยังคงเอาคำว่า did เข้ามาช่วยครับ จะคล้ายกับเรื่องของ present simple tense เลยนะครับ แต่ว่าเมื่อเราเอา did not เข้ามาช่วยแล้วคำว่า use นักเรียนสังเกตไหมคำว่า use เราก็จะไม่มีตัว d แล้ว ตัว d จะหายไปนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคำว่า did ตรงนี้นะครับ หมายถึงอดีตไปแล้ว เราจะไม่ใช้ verb สอง คู่กันให้มันซ้ำซ้อนกันนะครับ verb ด้านหลังก็ยังคงเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ที่ไม่ได้เติมอะไรเลย เช่นกันนะครับ ทีนี้ประโยคคำถาม ประโยคคำถามเราก็สลับเอา did มาไว้ด้านหน้า และก็ตามด้วยประธาน จากนั้น used to เช่นกันครับ used to ก็ไม่เติม d ไม่เติม ed อะไรทั้งสิ้นนะครับ ส่วน verb ช่องที่ หนึ่ง ก็ยังคงเป็น verb ที่ไม่เติม s es ed ing เหล่านี้ไม่เติมนะครับ แต่อย่าลืมว่านักเรียนจะต้องเขียนเครื่องหมายคอมมาด้วย แบบนี้นะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ในตัวอย่างข้อที่ หนึ่ง I used to have lunch at a canteen. I used to have lunch at a canteen. I ก็คือฉันใช่ไหม ฉันเคย ไปที่ไหน ไปทานข้าวเที่ยง ไปทานข้าวเที่ยงที่ canteen canteen หมายถึง โรงอาหาร อุ้ยโรงอาหารนะครับ ก็คือว่าโรงอาหารตัวเนี้ยณปัจจุบันที่พูดตอนเนี้ยนักเรียนอาจจะไม่ได้ไป เช่น นักเรียนย้ายไปที่อื่น นักเรียนปิดเทอมใช่ไหมเหมือนตอนนี้เนาะนักเรียนปิดเทอมไม่ได้ไปกินข้าวที่โรงอาหารนะครับ หรือ we used to play games every day. We used to play games every day หมายความว่าไง นักเรียนเคยเล่นเกมในทุกๆวัน ทุกๆวันนักเรียนเล่นเกมตลอดในเมื่อก่อน อย่างนี้ก็ได้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้นักเรียนไม่เล่นแล้วไม่ทำแล้ว อะไรแบบนี้นะครับ มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่ง I never used to get up so late. I never used to get up so late. ฉันไม่เคยที่จะตื่นสายเลย เป็นไปได้ไหมเนี่ย I never used to get up so late. อ่ะ ฉันไม่เคยตื่นสายเลย ฉันตื่นเช้าตลอดอะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการใช้ used to อีกแบบหนึ่ง เมื่อตะกี้ เมื่อกี้ข้อแรก used to แปลว่าเคย ตอนนี้นะครับ used to ตัวนี้จะเปลี่ยนความหมาย แปลว่าเคยชิน หมายความว่าเราทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเรายังคงชินอยู่กับสิ่งนั้นนะครับ โครงสร้างมันจะเป็นประธานตามด้วย is am are หรือคำว่า get นะครับ แล้วตามด้วย used to จากนั้นนะครับ จะตามด้วยคำนาม หรือ หรือ verb ที่เติม ing verb ที่เติม ing เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเหตุการณ์กำลังทำนะครับในในการใช้ used to ตัวนี้ในด้านหลังตัวนี้นะครับ verb ที่เติม ing ตัวนี้ก็คือการใช้ gerund การเอา ing มาต่อท้าย verb เพื่อให้ verb ตัวนั้นมันเปลี่ยนหน้าที่เป็นคำนาม เมื่อเปลี่ยนหน้าที่เป็นคำนามแล้ว มันจะสามารถเป็นประธานประโยคได้ หรือเป็นกรรมของประโยคได้นั่นเองนะครับ ถ้าโดยปกติแล้ว verb นะครับ ส่วนมากแล้วจะไม่อยู่โดดเดี่ยวแบบนี้ จะต้องมีคู่ตาม จะต้องมี จะต้องมีตัวมารองรับอีกทีหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนักเรียน จากคำว่า eat eat ที่แปลว่ากิน ใช่ไหม พอเราเติมพอเราเติม ing เข้าไปปุ๊บ มันจะกลายเป็นกำลังกินก็ได้ หรือจะแปลว่าการกินก็ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่าง They get used to getting on the bus. They get used to getting on the bus. พวกเขาเคยขึ้นรถบัส พวกเขาเคยชินกับกับการขึ้นรถบัส เห็นไหม พวกเขาเคยชินกับการขึ้นรถบัส หมายความว่าทุกๆวันนี้เขาขึ้นรถบัสจนเป็นนิสัยละ เขาไม่เขินเวลาเขาไปเขาไปขึ้นรถบัส อะไรแบบนี้นะครับ หรืออีกข้อหนึ่ง His dog is used to staying home alone day. His dog is used to staying home alone day หมายความว่าในช่วงกลางวัน สุนัขของเขาหมาของเขา เคยชินกับการที่จะอยู่บ้านเพียงลำพังแล้วนะครับ ดูในตัวอย่างที่หนึ่ง They get used to getting on the bus. ถ้าเราจะเปลี่ยนตรงตรงคำว่า get ตัวนี้ ให้เป็น is am are เราควรจะใช้อะไร ประธานมีหลายคน ประธานเป็น they ประธานมีหลายคน ดังนั้นถ้าประธานมีหลายคน เราจะต้องใช้ are ใช่ไหม เมื่อนักเรียนใช้ are they are used to getting on the bus พวกเขาเคยขึ้นรถบัส เราก็ไม่ต้องใช้ get แล้วนะครับ แต่ว่าแต่ว่าถ้านักเรียนใช้ is นักเรียนต้องการจะเปลี่ยนเป็นเป็น get ได้ไหมได้ มันก็จะกลายเป็น his dog gets used to staying home alone day ก็ไม่ต้องใช้ is ให้ซ้ำกัน เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากนี้นะครับ ครูจะให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดออนไลน์นะครับ เหมือนเดิม เดี๋ยวครูจะอัปโหลดลิงก์ไว้ให้นักเรียนเข้าไปทำแบบฝึกหัดออนไลน์ให้กับครูนะครับ ในเรื่องของการใช้ used to นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ